ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Mokohan ของเรานะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะเป็นวิดีโอนะครับในการอัปเดตเนื้อหานะครับเกี่ยวกับอัปเดต 1.5 ที่เข้ามานะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับไปดูกันว่าอาวุธทุกชิ้นนะครับอาวุธใหม่ๆทุกชิ้นในเกมนี้เนี่ยหายังไงบ้างนะครับแล้วก็วิธีการได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะไปจะไปดูในวิดีโอกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาดูกันก่อนนะว่าอาวุธใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับอัปเดตใหม่เนอะนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็มีทางด้านของเซตอาวุธใหม่นะครับก็จะมี2เซตด้วยกันนะครับก็คือ Devourer นะครับแล้วก็ทางด้านของ Polar นะครับนี่จะมีเซต2ไอเทมใหม่แบบนี้นะครับผมซึ่ง2ไอเทมนี้เนี่ยก็จะมีที่ เนี่ยที่จะมีที่ที่เอาไปซื้อแล้วก็จำนวนเงินในการใช้ด้วยนะครับที่ต้องการนะครับแล้วก็มีทางด้านของ Warfan นะครับหรือว่าพัดใหม่นะครับของโดอาวุธของโดมะนะครับแล้วก็ทางด้านของซาวคาตานะนะครับผมเป็นอาวุธใหม่ของทางฝั่งของ Slayer นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยใน patch นี้เนี่ยอาวุธเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับที่มาใหม่นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับง่ายๆสุดเลยนะครับทางด้านของ Warfan นะครับหรือว่าทางด้านของซาวคาตานะเนี่ยสองอย่างนี้นะครับ drop จากกล่อง tier 5นะครับซึ่งมีโอกาส 1% ดาบซาวคาตานะเนี่ยมีโอกาส 0.5% นะครับผมซึ่งก็ออกได้จากกล่องที่ 5 ทั้งคู่เลยนะครับกล่องที่ 5 คืออะไรนะครับกล่องที่ 5 คือการตีบอสระดับอาคาสะนะครับเรนโกคุนะครับผมเทนเงินแล้วก็โดมะนะครับผม4ตัวนั้นนะครับจะ drop กล่อง tier 5นะครับผมในการหาก็คือวิ่งวนฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวมันก็เกิดเองนะครับส่วนตำแหน่งของบอสเนี่ยผมก็ได้ทำวิดีโอบอกไปแล้วเนอะนะครับก็ไปดูในวิดีโอนั้นก็ได้นะครับผม มาแล้วก็เป็นเรื่องของสำคัญเลยนะครับเรื่องที่ทุกคนน่าจะสงสัยกันนะครับว่าทางด้านของพัด Devourer นะครับหรือว่าทางด้านของพัด Polar เนี่ยหาจากไหนนะครับโดยการผมจะพูดถึง Devourer ก่อนเนอะเพราะว่า Devourer มันอยู่รวมกันนะครับทางด้านของ Devourer นะครับให้คุยกับ Host Guy นะครับแล้วก็วาร์ปไปที่ Devourer Jaw เลยนะครับผม ก็มาถึง Devourer Jaw แล้วนะครับก็เห็น NPC ตัวหนึ่งนะครับอยู่นั้นนะครับก็ให้วิ่งไปหาเขาได้เลยครับผม นี่นะครับเราจะเห็นนะครับอาวุธนะครับผมอาวุธที่เป็น Devourer เนี่ย3ชิ้นอยู่รอบๆเลยนะครับพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะบอกว่า requirement ที่ต้องการมีอะไรบ้างนะครับ 75,000 เวนนะครับหรือว่า 75,000 บาทตรงนี้นะครับราคาตรงนี้แล้วก็แร่10 อันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของดาบเนี่ยผมมีข้อสงสัยนะครับบางคนก็บอกว่าอย่างผมมีเพื่อนอย่างผมมีไอ้สตาร์ผมมันก็บอกว่าใช้แค่ดาบสายฟ้าเล่มเดียวบางคนก็บอกใช้3เล่มนะครับตรงนี้เนี่ยมีข้อกำหนดยังไงทุกคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือมันต้องมีดาบขั้น2นะครับผมแน่ๆเลยแหละอย่างหนึ่งนะครับดาบอะไรอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าข้อมูลมันมาจากหลายทางแล้วมันตีกันนะครับผมเลยไม่พูดในวิดีโอนี้แล้วกันเนอะนะครับแต่ว่าต้องการ 75,000 เวนนะครับแล้วก็แร่10อซึ่ง 75,000 เวนเนี่ยมันจะอยู่ถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นนะครับผมใครที่อยากรีบฟาร์มหาก็จัดได้เลยนะครับทางด้านของเคียว Devourer นะครับผมต้อง มีเคียวเหล็กนะครับ หรือว่าเคียว เอ้ย ต้องมีเคียวกระดูกนะครับ หรือว่าเคียวในดันรถไฟนะครับผม แล้วก็แร่10 อัน แล้วก็เงินอีก 75,000นะครับผม ส่วนทางด้านของพัด Devourer นะครับผมต้องการเหมือนกันครับ ก็คือเงิน 75,000นะครับ แล้วก็แร่10 อัน แล้วก็ต้องมีพัดมาด้วยนะครับ ส่วน NPC ตรงนี้นะครับ ก็คือ NPC ที่เอาไว้อัปเกรด Devourer Weapon นั่นเองนะครับผม นะฮะ ก็การอัปเกรด Devourer Weapon นะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมก็มี พัด Devourer อยู่เนอะนะครับนี่ผมเอาหยิบพัด Devourer มาให้ดูนะครับ ทางด้านของพัด Devourer นะครับผมในการอัปเกรดเนี่ยให้ไปคุยกับเขาได้เลยนะครับเขาจะบอกว่าเราต้องการเงิน 50,000นะครับก่อนที่จะ buy สิ่งนี้นะครับขั้นต่ำเลยก็คือเงิน 50,000นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะถาม requirement อื่นๆขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะครับผม ในกรณีที่ผมขอพูดถึงการอัปเกรดขั้น Devourer เลยแล้วกันนะครับนี่ครับจะเห็นว่า Devourer นะครับผมจะเห็นว่ามันจะมีค่า blood อยู่ขวาล่างตรงนี้นะครับซึ่งการอัพขั้นเนี่ยนะครับรู้สึกขั้น1นะครับมันต้องการ 10,000 แต้มนะครับซึ่ง blood เนี่ยมันได้จากการฆ่า NPC นะครับฆ่า NPC 10,000 ตัวนะครับผมก็เพื่อที่จะได้ค่า blood เนี่ยขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่ง 10,000 ตัวเนี่ยไม่ใช่เลขที่เยอะแยะอะไรเลยนะครับผมจริงๆเล่นลงดันเก็บแต้มบ่อยๆเนี่ยก็สักพักก็จะครบแล้วนะครับผม ในทางกลับกันนะครับทางด้านของอาวุธ Polar นะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับผมในการขึ้นก็คือ Essence นะครับ Essence คืออะไรนะครับ Essence คือการเราเนี่ยครับไปกดใช้ดอกลิลลี่นะครับ Blue Spider Lily หรือว่าดอกไม้มูซันนะครับนี่ผมก็มาฟาร์มมาได้ 173 ดอกนะครับผมซึ่งไอ้ทางดอก Blue Spider Lily เนี่ยนะครับกด 1 ดอกจะได้ 1 แต้มนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่เซต Polar นะครับกด 1 ดอกจะได้ 2 แต้มนะครับผม ก็ต้องเก็บประมาณ 500 ดอกนะครับเพื่อที่จะอัพขั้นต่อไปนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ ที่หานะครับหรือว่าที่ craft ของหรือว่าที่ซื้อของหรือว่าที่อัปเกรดของของเซต Devourer พร้อมกับ requirement ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแร่ที่มันจำเป็นต้องใช้ด้วยนะครับอย่างตอนนี้นะครับผมจำเป็นต้องหาแร่อันนี้นะครับเพิ่มนะครับอีก10อีก9ก้อนนะครับเพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะครับผมต้องใช้แร่อันนี้ด้วยนะซึ่งได้จาก dungeon เก็บแต้มแล้วก็ dungeon รถไฟนะครับทางด้านของ Devourer เนี่ยมันก็จะมีทางด้านของนี่ครับผม Bloodstained นะครับก็ใช้อันนี้เหมือนกันแล้วก็ทางด้านของ Living Flesh นะครับซึ่งได้จาก dungeon รถไฟเหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปหากันมาครับ grinding กันรัวๆนะครับผมช่วงนี้นะฮะต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของ อาวุธ Polar กันบ้างนะครับว่าหาจากไหนและอัปเกรดที่ไหนบ้างนะทุกคนไปตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวไปที่ รถไฟเดี๋ยวไปที่คน ชายขี่ม้าก่อน horse guy ก่อนนะครับ โอเคครับผมทางด้านของอาวุธ Polar เนี่ยมันจะต่างกับอาวุธ Devourer นิดนึงคือมันจะแยกกันอยู่นะครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูดาบก่อนเนื้อดาบ Polar นะครับดาบ Polar เนี่ยก็ให้ไปที่ Frozen Lake นะครับผมว้าไปที่ Frozen Lake ได้เลยนะฮะ เมื่อมาที่ Frozen Lake แล้วนะครับผมให้มาตาม location ผมเลยเนอะนะครับก็คือจากหินก้อนนี้นะครับผมให้กระโดดแล้วก็ดำน้ำลงไปเลยครับ จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับให้มาตรงนี้แล้วกดเกาะครับกด Control นะครับแล้วก็ไต่ลงมาครับผมแค่นี้นะครับ เราก็จะมาเจอกับถ้ำลับตรงนี้แล้วนะครับเพื่อวิ่งตรงไปตรงนี้นะครับจะเจอทางด้านของดาบ Polar อยู่ใต้นี้นั่นเองนะครับซึ่งดาบ Polar นี่ก็ผมก็ไม่อยากจะยืนยันนะครับเหมือนกับทางด้านของอาวุธ Devour นะครับว่ามันต้องใช้ดาบอะไรบ้างนะครับเนื่องจากมันมีหลายข้อมูลนะครับมันชนกันนะครับบางคนก็บอกว่าใช้แค่นี้บางคนก็บอกว่าต้องใช้3เล่มนะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดหรือว่ามีข้อมูลที่ ชัดเจน confirm มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาแจ้งทุกท่านทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่า location ของดาบ Polar ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูทางด้านของเคียวก่อนละกันนะครับเคียว Polar ก่อนที่จะไปด้านของพัด Polar เนอะเพราะว่าพัด Polar นี่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมทางด้านของเคียว Polar นะครับให้เรา warp ไปที่ Sound Cave เลยนะครับ เข้ามาที่ Sound Cave เลยนะครับ จากนั้นนะครับวิ่งออกจาก Sound Cave มาแล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะครับให้วิ่งตรงไปทางนี้เลยนะครับเราจะเจอกับรูปปั้นแบบเบิ่มๆนะครับรูปปั้นเบิ่มๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ให้วิ่งลงไปเลยครับแบบนี้เลยครับจะมีทางลับอยู่นะครับส่วนเทคนิคในนี้มันจะเป็นทางเขาวงกตนิดนึงนะครับแต่ว่าเทคนิคก็คือให้เดินชิดกำแพงขวาไปเลยครับเนี่ยกำแพงเนี้ยเดินชิดไปเลยครับเอายังไงก็ได้ให้เราตามกำแพงขวาไปเรื่อยๆนะครับผม แบบนี้เลยครับตามกำแพงขวาไปนะฮะ เรียบร้อยครับเราก็จะมาเจอกับเคียว Polar นะครับที่นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะครับผมเคียว Polar นะครับสิ่งที่อย่างผมบอกไปเนอะสิ่งที่ต้องการก็คือเคียวเหล็กนะครับที่ได้จากดันเก็บแต้มนะครับแล้วก็ requirement ก็คือเงิน 75,000 แล้วก็แลกอีก10 อันนั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็รีบให้รีบมาหากันเนอะนะครับไปเดี๋ยวต่อไปนะครับอันสุดท้ายนะครับจะพาไปดูพัด Polar นะครับว่าหาจากไหนกันนะครับ ทางด้านของพัด Polar นะครับให้เรา warp ไปที่ Devourer Jaw นะครับผม Devourer Jaw เลยนะครับ แล้วก็ในกรณีนี้นะครับให้วิ่งไปหาทางบอสโดมะเกิดนะครับก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับให้วิ่งเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นบอสโดมะอยู่ตรงนี้เนอะนะครับก็ให้วิ่งเลยไปเลยครับเราจะเห็นพัดอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็คือที่ที่เราไว้ซื้อพัด Polar นั่นเองนะครับก็ ทั้งหมดแล้วนะครับมีทั้งหมดแล้วนะครับในอัปเดตนี้นะครับผมจริงๆอาวุธมันเข้ามาแค่นี้แหละนะครับใน patch นี้นะครับไม่ได้เข้ามาเยอะนะครับส่วนทางด้านของอาวุธเก่าๆนี่ลืมไปสโนคาตานะด้วยนะครับก็ drop จากกล่อง tier 3กับ tier 5หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนนะ ทางด้านของสโนคาตานะนะครับ drop จากกล่องที่5เหมือนกันนะครับ1 drop จากกล่องที่5เหมือนกันนะครับความสามารถเนี่ยเท่ากับดาบของเทนเงนเลยนะครับผม ในกรณีของดาบเก่าๆอาวุธเก่าๆนะครับว่าหาจากไหนนะครับทุกท่านสามารถที่จะไปดูในวิดีโอเก่าๆผมได้เลยนะครับเคยทำรวบรวมไว้หมดแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอเฉพาะ อาวุธใหม่ๆนะครับในอัปเดต 1.5 นะครับว่าหาจากไหนกันบ้างนะครับผมผมเกือบลืมไปนะครับอันสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของที่อัปเกรดอาวุธโพล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปให้นะครับทุกคน โอเคครับการอัปเดตอาวุธโพล่านะครับให้เราไปที่ Miss Trainer Location นะครับ จากนั้นเนี่ยก็วิ่งตามทางมาเลยครับผมบอสตรงนั้นนะก็วิ่งมาข้างหลังครับ บอสเรโกคุทางซ้ายนะครับผมแต่เราไม่ได้จะวิ่งไปทางบอสเรโกคุเนอะบอกเป็น landmark เฉยๆนะครับสำหรับคนที่งง map นะครับผม มาด้านหลังบอสเรโกคุก็จะเจอสะพานตรงนี้นะครับให้วิ่งข้ามไปเลยนะครับ นี่จะมาอยู่ในถ้ำที่มี dummy นะครับผมจะมีแท่งเหล็กตรงนี้นะครับนี่แหละครับคือที่อัปเกรดอาวุธโพล่าของเรานะครับผมส่วน requirement เนี่ยเราสามารถมากดดูได้เนอะมันจะบอกเป็นขั้นๆไปนะครับถ้าผมมีเงิน 50,000 แล้วเนี่ยมันจะบอกว่าอ๋อเราต้องการอันนี้ต่อต้องการอันนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะก็ทำตาม requirement ไปสุดท้ายเราก็จะได้อัปเกรดนั่นเองนะครับทุกท่านนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอาวุธก็สามารถที่จะสอบถามได้ในคอมเมนต์เลยนะครับถ้ารู้เนี่ยผมจะไปตอบหรือว่าถ้ามีอาจจะมีเพื่อนๆนะครับผมที่คอยตอบให้ผมอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่ายังไงนะครับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย